กับซีรีส์ที่โอ้โหโด่งดังมากๆ ผ่านมาแล้วหลายเลยคนบอกว่าพี่เล็กซี่ หนูชอบเลย หนูถูกละครเรื่องนี้หนูถูกซีรีส์เรื่องนี้ ตกเรียบร้อยแล้วถูกต้อง และแจ้งเกิดนักแสดงในซีรีส์หลากหลายคนเลยทีเดียว นั่นคือซีรีส์วายเรื่องดังค่ะคุณผู้ชมสายรหัสเทวดา Perfect ten Liner นั่นเอง เป็นการแจ้งเกิดคู่จิ้น ที่ดังเป็นพลุแตกหลากหลายคู่ด้วยกัน และนักแสดงในเรื่องหลากหลายท่านก็โด่งดังมากๆจริงๆ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นคุณผู้ชม เรื่องนี้นะ หลายๆคนยังตราตรึงอยู่กับเรื่องราวความรักของวิศวะอ่ามาดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวนี้อบอวลไปอย่างไร กลับมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะ สายรหัสเทวดา Perfect ten Liner ค่ะ ผลิตโดย จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนี่ยแหละ ผลงานการกำกับของคุณนิวสิวัฒน์ค่ะ และสร้างจากนิยายนะ ที่เป็นจักรวาลเดียวกับวิศวประสาทแน่เรื่องราวค่ะของอาร์คค่ะ รับบทโดยน้องฟอสนะคะ ลุงรหัสสายโหดสุดหล่อค่ะ แล้วก็โคจรมาเจอกับอาร์มรับบทโดยน้องบุ๊กค่ะทำให้น้องฟอสกับน้องบุ๊กในเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชม เราได้เห็นพัฒนาการเรื่องของฝีไม้ลายมือการแสดงมากยิ่งขึ้น ลุงรหัสนะกับน้องรหัสคนใหม่ของสายรหัสเทวดาเนี่ยมันเกิดเรื่องราวขึ้นมากมาย ในตอนนี้นะวิศวประสาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่ เราหลงรักน้องฟอสกับน้องบุ๊กอย่างมาก เพราะว่าอันดับแรกก่อนฟอสกับบุ๊กเนี่ยเขาเป็นคู่ partner ที่ดีต่อกัน และเคยมีผลงานร่วมกัน แล้วก็โด่งดังเป็นพลุแตกด้วยเช่นกัน มาในครั้งนี้ Perfect ten Liner สายรหัสเทวดา ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น้องเนี่ยพิสูจน์ให้พวกเราเห็นเลยว่าพัฒนาการฝีมือการแสดงดีขึ้นมากๆ ต่อด้วยคู่ที่สองกันค่ะคุณผู้ชม วิศวกรรมนะโยธากันบ้างอ่ะเรื่องราวของโยธาค่ะรับบทโดยน้องเพิร์ธนะคะแล้วก็กันรับบทโดยน้องแซนต้าค่ะตอนนี้คู่นี้ดังมากๆเพิร์ธแซนต้าแซนต้าเพิร์ธนะคะหลายๆคนก็หลงรักกันไปคือเล่าเรื่องราวของกันค่ะน้องรหัสของพี่อาร์มเนี่ยแหละน้องคนนี้น่ารักมากๆเป็นผู้ที่สดใสแต่เขากลัวความมืดต้องมาเจอกับ roommate อย่างโยธาค่ะหนุ่มที่นิ่งๆเงียบขรึมดูลึกลับแปลกๆนะแล้วก็ด้านมืดก็มีด้านสว่างก็ด้านสว่างก็มีเอาเป็นว่าคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆโยธากับกันนะคะรับบทโดยน้องเพิร์ธกับน้องแซนต้าตอนนี้ก็กลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนบอกว่าเคมีเข้ากันดีมากๆเลยมาคู่ที่สามค่ะคู่นี้ก็มาแรงเช่นกันวิศวะกับไฟฟ้าเรื่องราวของไฟฟ้าค่ะรับบทโดยน้องจูเนียร์นะคะแล้วก็โคจรมาเจอกับไว้รับบทโดยน้องมาร์คนั่นเองค่ะก็เป็นเรื่องราวของไว้เนี่ยแหละน้องรหัสของโยธาที่ไม่มีเวลาที่จะ take care น้องอ่ะเป็นเรื่องราวของรุ่นพี่รุ่นน้องสายรหัสด้วยกันเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมแต่ดันมีไฟฟ้านะน้องชายของพี่รหัสมาดูแล แบบเต็มใจเต็มใจกันเลยทีเดียวค่ะ และเรื่องราวมันก็เกิดขึ้น ความป่วนก็เกิดขึ้น คู่น้องจูเนียร์กับน้องมาร์คก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะที่เป็นคู่ที่เคมีดีมากๆอ่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เราจับตามองมาโดยตลอด เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่น่ารัก และหลังจากซีรีส์เรื่องนี้ออกอากาศไปทำให้ชื่อเสียงนะคะหรือว่าฐานแฟนคลับของน้องๆ แต่ละคู่มีเพิ่มมากยิ่งขึ้น อย่างน้องฟอสกับน้องบุ๊กเนี่ยเขามีแฟนคลับเยอะอยู่แล้ว ยิ่งมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ โอ้โห แฟนคลับถล่มทลายกันเลยทีเดียว หลังจากออกอากาศไปสายรหัสเทวดาก็ขึ้นอันดับหนึ่งในทันที มีกระแสการถูกพูดถึงในโซเชียลทุกแพลตฟอร์ม โดยเฉพาะการรับชมจาก WeTV ค่ะ ก็ขึ้นอันดับหนึ่งด้วย รวมไปถึงนะคุณผู้ชมในโซเชียลในเทรนด์ X เนี่ยก็ขึ้นอันดับต้นๆด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะออกอากาศ อี พี ไหนก็แล้วแต่ก็ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆ เหมือนคู่ที่สองค่ะ น้องเพิร์สกับน้องแซนต้าก็โด่งดังมากๆด้วยเช่นกัน และน้องจูเนียร์กับน้องมาร์คนะคะ ก็เรียกว่าได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆ เอาเป็นว่านี่คืออีกหนึ่งการก้าวเดินของน้องๆ นักแสดงในซีรีส์สายรหัสเทวดา Perfect ten Liner และเชื่อว่าอาจจะนะมีซีซั่นสอง หรืออาจจะมีภาคสอง หรืออาจจะมีเรื่องใหม่ๆ ที่สะท้อนให้เห็นเรื่องราวความรักในรั้วมหาวิทยาลัยแบบนี้ก็เป็นได้ หรืออาจจะมีคู่จิ้น อย่างน้องฟอส น้องบุ๊กอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ น้องเพิร์ชกับน้องแซนต้าโปรเจกต์ใหม่ น้องจูเนียร์กับน้องมาร์คอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ก็ได้ รอติดตามผลงานของน้องๆนะคะ เชื่อแน่ว่าเรื่องนี้สอบผ่านแล้วเรื่องต่อๆไปเนี่ยก็ต้องเจอบทที่หินและยากมากกว่าเดิมด้วยค่ะ